แล้วก็ไปอีกหนึ่งประเด็น อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ น่าเขาเรียกว่าอะไรนะ หลายคนให้ความสนใจ
ค่ะ
นะคะ กับที่เมื่อเมื่อสองวันก่อนเนี่ยทางปปชเนี่ยเขาได้มี จดหมายถึงเลขานุการเลขานุการนายกรัฐมนตรีเอ้ยเลขานุการคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
ว่า เขาอ่าอะไรนะเรื่องของ โครงการเช่ารถเก็บขยะมูลฝอยของกทมเนี่ยที่เป็นรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ย อาจจะส่อแววทุจริต เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางกทมเนี่ยโดยคณะ บริหารของทางผู้ว่าชัชชาติเนี่ย
ค่ะ
เขาเนี่ยมีนโยบายที่อยากจะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็เรื่องของการลดก๊าซเรือนกระจกอะไรเงี้ยก็จะมีการเปลี่ยนการใช้รถจากดีเซลเนี่ยมาเป็นรถพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
นะคะ ก็เริ่มจากหน่วยงานของตัวเองก่อนนี่แหละว่าที่จะ ทำให้มันเป็นใช้รถไฟฟ้าเป็นรถ อี วี อ่ะให้มันเป็นรถ อี วี ก็เลยมีโครงการนี้เป็นการเช่ารถเก็บขยะมูลฝอยแต่เป็นรถพลังงานไฟฟ้า
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าเขาอ่ะจะเปลี่ยนทั้งล็อตไงจากเดิมเนี่ยที่มันเป็นรถดีเซล ก็จะเปลี่ยนทั้งล็อตแปดร้อยสี่สิบสองคัน ก็เลยมีคนเนี่ยไปยื่นปปช.ว่ามันจะส่อแววทุจริตไหมเพราะว่าหนึ่งเปลี่ยนทั้งล็อตเลยแปดร้อยสี่สิบสองคันสองมีการล็อกสเปคหรือเปล่าไม่อ่าเขาเรียกว่าเป็นการปิดกั้นไม่ให้มีการแบบเจ้าอื่นอ่ะหรือรายอื่นๆเนี่ยสามารถที่จะมายื่นประกวดราคาได้ไหมเพราะเขาอ่ะมีการกำหนดเลยว่าต้องรถต้องเป็นไซส์นี้ขนาดเท่านี้จำนวนเท่านี้อะไรอย่างนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดคุยเรื่องนี้กันกับทางคุณพยัคฆ์น้อย
ค่ะ
คุณพยัคฆ์น้อยอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณพยัคฆ์น้อยสอบถามเรื่องที่ปปช.ส่งความเห็นเกี่ยวกับรถเก็บขยะพลังงานไฟฟ้าโครงการเช่ารถเก็บขยะพลังงานไฟฟ้าของกทมนิดนึงว่าเหมือนว่าส่อแววทุจริตแล้วก็มีคำแนะนำถึงกทมสามข้อสักนิดนึงอะค่ะ
ครับก็จริงๆเรื่องนี้จุ๊บก็น่าจะรู้ดีนะเพราะว่ากทมเนี่ยเขาก็ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเปลี่ยนในรถยนต์หน่วยราชการเนี่ยก็อยากให้เปลี่ยนรถยนต์เครื่องยนต์สันดาปนะครับเครื่องยนต์น้ำมันเนี่ยเป็นรถไฟฟ้านะครับก็กทมเขาก็มีโครงการที่จะเปลี่ยนเนี่ยเท่าไหร่ละแปดร้อยสี่สิบสองคัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับตั้งแต่ขนาดเท่าไหร่สองตันห้าตันอะไรประมาณนี้มันมันก็มีหลายขนาดนะรถขยะนะ
ใช่ ค่ะ
ครับเพราะโครงการเขาเกือบ สี่พัน ล้าน
อืม
แต่นี้ปปช.เขาก็ผมเชื่อว่าเขาคงได้ข้อมูลมาจากพวกรถสันดาปแหละนะครับก็
อื ม
ส่งส่งรายละเอียดยิบเลย
ค่ะ
ไปถึงไปถึงเลขาคณะรัฐมนตรีนะครับก็ถ้าถ้ามองในแง่ของประชาชนก็บอกว่าเป็นเรื่องดีแหละตรวจสอบกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่ว่าทางปปช.เนี่ยทางท่าน พลตำรวจเอกวัชรพลประสารราชกิจเนี่ย ก็ต้องไปเช็คทางปปช.ด้วยว่ามีใครมีใครเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นห่วง
อืม
รถรถน้ำมันมากหรือเปล่ารถสันดาปมากหรือเปล่าเพราะว่าไอ้รถสันดาปรถน้ำมันเนี่ยเขาใช้กันมานานแล้วก็จะจะยกเลิกนะครับก็จะสูญเสียผลประโยชน์อะไรเนี่ยก็ต้องไปดูด้วยว่าปปช.เนี่ยมีใครไปรับงานเข้ามาหรือเปล่านะครับแล้วก็เท่าที่ฟังเนี่ยนะครับปปช.ห่วงใยละเอียดยิบเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม สามข้อเลย
ห่วงว่า ห่วงว่างบประมาณมันจะงอกมั่งห่วงเรื่องไอ้เรื่องจุดตั้งสถานีชาร์จมั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ระยะเวลาในการชาร์จ
อืม
รถไฟฟ้านะครับประสิทธิภาพในการจัดเก็บขยะนะครับจะบกพร่องกว่ารถน้ำมันหรือเปล่านะครับ
ค่ะ อืม
จะวิ่งได้ครบตามจำนวนทุกวันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็
ค่ะ
เรียกว่าปปช.เขาเขาเป็นห่วงหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ
ก็อย่างที่ทราบก็ไม่เป็นไรก็ตรวจสอบกันไปนะครับผมฟังท่านชัชชาติเนี่ยผู้ว่ากทมเขาบอกว่าก็ไม่ได้ละเลยข้อท้วงติงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้มันมีบริษัทเอกชนเนี่ยยื่นข้อเสนอไอ้จะประมูลไอ้เช่ารถไฟฟ้าเนี่ยของกทมเนี่ย
ค่ะ อืม
สิบแปดบริษัท นะครับสิบแปดบริษัทเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะต้องมีบริษัทที่ดีๆมีคุณภาพเยอะพอสมควรนะครับก็เรียกว่าก็ตรวจสอบกันไปนะครับปปช.
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ต้องตรวจสอบกันเองด้วยนะครับว่าใครไปรับจ็อบรับงานมาจากไอ้ไอ้รถยนต์สันดาปหรือเปล่าที่ที่เขาจะเลิกใช้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันมันไม่ใช่เฉพาะกทมหรอกนะครับ
อืม
ผมผมยกตัวอย่างมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย เขาเคยมีรถบัสนะครับรถบัสรับส่งพนักงานเจ้าหน้าที่ของธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ย เป็นสวัสดิการพนักงานเนี่ยเป็นสิบเป็นสิบคันเลยนะสิบสายเลยนะ
ค่ะ อื
เขา
ม
เขาประมูลมาใช้รถบัสไฟฟ้าเนี่ยผมว่า สองสาม ปีแล้ว
ค่ะ
นะครับธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยเขามีเป็นสิบคันเลยรถบัสไอ้ไอ้น้ำมันเนี่ยมาก่อนนะครับรับรับส่งรับส่งพนักงานรับส่งอาจารย์เจ้าหน้าที่ของธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยนะครับเขามีสิบสายสิบเส้นทาง
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
เขาเปลี่ยนมาใช้เป็นรถบัสไฟฟ้าเนี่ย สองสาม ปีแล้ว
ค่ะ
ครับแล้วเราก็ทราบนะครับรถเมล์เนี่ยวิ่งนะออฟฟิศเราเนี่ยออฟฟิศเดลินิวส์ถนนวิภาวดีอ่ะ
ค่ะ
สองผมเห็น สองสาม สายนะเขาเปลี่ยนเป็นรถบัสไฟฟ้ามาแล้ว
อื
นะครับ
ม
ก็เรียกว่าผมเชื่อว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยต้องช่วยกันนะครับเพราะว่ารัฐเนี่ยมีหน่วยงานรัฐเนี่ย
ค่ะ
เขามีงบประมาณนะครับ
ค่ะ
อ่าจะจะให้ประชาชนอย่างเราๆเนี่ยไปเปลี่ยนไปใช้รถเก๋งไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ไหวละคันหนึ่งถูกๆนะแปดเก้าแสนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ประชาชนที่เขามีรถน้ำมันรถสันดาปอยู่เนี่ยจะให้ไปเปลี่ยนเป็นรถรถไฟฟ้าเนี่ยเพื่อช่วย ลดมลภาวะช่วยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยประชาชนก็ปรับเปลี่ยนทันทีไม่ได้หรอกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหน่วยราชการเนี่ยคุณมีงบประมาณเนี่ยอันเนี้ยสามารถเปลี่ยนได้ก็ทยอยเปลี่ยนกันไปนะครับ
อืม
ขสมกเนี่ยเขามีแผนของเขาถึงปีเจ็ดหนึ่งนะตอนนี้เขาก็ทยอยบางเส้นทางเนี่ยให้เอกชนมาทำให้ประมูลไปเป็นรถไฟฟ้านะครับกทมเนี่ยไอ้ขสมกเนี่ยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพเนี่ยแผนเขาถึงปีเจ็ดหนึ่งเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นรถไฟฟ้าให้หมด
ค่ะ
ส มพันสามร้อยเก้าสิบ คัน
ค่ะ
นะครับเรียกว่าเรียกว่าถ้าเปลี่ยนได้หมดอะมันก็ดีอ่ะใช่ไหมบ้านมันจะได้ลดมลภาวะลดไอ
ค่ะ
พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับไอ้ลดเรื่องไอ้ก๊าซเรือนกระจกลงไปนะครับก็ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับและพอได้ฟังท่านผู้ว่าชัชชาติพูดเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
มีสิบแปดบริษัทจะมาแข่งขันเนี่ยผมเชื่อว่ากทมเนี่ยเขาต้องทำให้ให้โปร่งใส
ค่ะ
ที่สุด
อืม
นะครับตามที่ปปชตั้งข้อสังเกตมาครับผมก็ไม่เป็นไรตรวจสอบกันไปปปชก็ต้องไปตรวจสอบคนในหน่วยงานตัวเองด้วยนะนะครับว่าไปรับงานรับจ็อบ
ค่ะ ค่ะ
ใครมาหรือเปล่านะครับข้อห่วงใยท้วงติงต่างๆเนี่ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยไม่เฉพาะกทมเนี่ยหน่วยงานอื่นที่เขาเปลี่ยนเปลี่ยนจากรถน้ำมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยไอ้ปปชเนี่ยเคยไปตั้งข้อสังเกตหรือว่าเสนอแนะอะไรเขาหรือเปล่านะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ผมก็ผมก็ฝากไว้ตรงนี้แค่นั้นแหละครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผม
นะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณคุณพยัคฆ์น้อยมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ประเด็นเรื่องรถเก็บขยะ อ่ะ อย่างที่เมื่อกี้ที่คุณพยัคฆ์น้อยบอกว่ามันมีหลายขนาดนะคะ
ค่ะ
ก็คือมันมีทั้งหมด สี่ ขนาด สี่ โครงการด้วยกัน นั่นก็คือโครงการเช่ารถเก็บขนมูลฝอยแบบอัดขนาด สอง ตัน จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คัน
ค่ะ
อ่า แล้วก็เก็บอัดมูล เก็บขนมูลฝอยแบบอัดขนาด ห้า ตัน สี่ร้อยหกสิบสี่ คัน แล้วก็ยังมีโครงการเช่ารถเก็บขนมูลฝอยแบบยกภาชนะรองรับมูลฝอยขนาด สาม ลูกบาศก์เมตร อีก หนึ่งร้อยสอง คัน แล้วก็โครงการสุดท้ายก็คือโครงการเช่ารถเก็บขนมูลฝอยแบบยกภาชนะรองรับมูลฝอยขนาด แปด ลูกบาศก์เมตร อีก หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คัน
จากการเปลี่ยนนี่ก็คือจะเป็นการเช่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือจะเช่าทั้งหมด เพราะว่าจะได้ลดปัญหาอย่างที่บอกว่า หนึ่ง ถ้าเป็นรถเช่าเมื่อรถเสียรถพัง
ค่ะ
กทมก็ไม่ต้องรับผิดชอบในการที่จะซ่อมหรือว่าหารถทดแทนก็คือบริษัทที่มาเช่าอ่ะที่ให้เช่าเนี่ย
แล้ว ในกรณีที่
เอามาแทน
เราต้องชาร์จแบตเนี่ยค่ะถ้าสมมติว่าเราเช่ามามันก็จะมีศูนย์ที่ที่ไว้รถของเขาใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทางการไฟฟ้า
อืม
การไฟฟ้านครหลวงเขามา
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู กับกทมแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะสร้างสถานีชาร์จให้
อ๋อ
อ่า ในการ ในการ ในการสร้าง อ่า เขาเรียกอะไรนะ สร้างสถานีชาร์จรถ อี วี อ่าให้ก็คือกทมก็จะมีสถานีชาร์จนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทางท่านผู้ว่าก็อย่างที่บอกที่ทางคุณพยัคฆ์น้อยพูดว่าก็ไม่ได้ละเลยข้อท้วงติงของปปชนะคะ หลังจากนี้ก็จะดำเนินการตามข้อแนะนำของทางปปช
ค่ะ
ต่อไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่า อ๋อ แล้วทีนี้มันจะมีช่วงระยะเวลาที่ว่า แก๊ปที่ของเก่ามันหมด
อ่าค่ะ
อ่ะหมดระยะเวลางบประมาณ ซึ่งตอนแรกเนี่ยกทมเขาวางว่า ตุลาเนี้ยจะมีรถไฟฟ้ารถ รถ รถเก็บขยะไฟฟ้ามาใช้ละ
ค่ะ
แต่ถ้ามีตรงเนี้ยเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยตุลาเนี้ยจะมีรถไฟฟ้ามาไหม อันเนี้ยไม่แน่ใจ แต่ช่วงเนี้ย ที่แก๊ปมันว่างอยู่ในช่วงที่มันไม่มีช่วงเช่าเนี่ยทางท่านผู้ว่าเนี่ยก็ได้สั่งการแล้วว่าให้ใช้งบกลางในการ เช่าไปก่อน
ค่ะ
อ่ะ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวประเด็นนี้ก็เดี๋ยวเราตามกันต่อนะคะ